ผม KAO JIRAYU ล่องมณีนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับรายการ One Day with 9 by LEO นะครับ ถ้าผมว่างนะครับ ผมก็อาจจะเตะบอลหรือว่าก็อาจจะทำเพลงหรือว่า ถ้าพูดถึงพักผ่อนเลยจริงๆก็คง ดูพวกซีรีส์ดูหนังอะไรเงี้ยครับ อาจจะออกไปข้างนอกบ้างไปแบบไปหาเพื่อนบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ เพื่อนผมก็จะมาบ้านบ่อยอยู่นะถ้าแบบเทียบกันกับที่ผมออกไปอะไรเงี้ย บ้านผมก็จนซื้อมานี่อยู่ตั้งแต่ช่วงประถมเลยครับบ้านนี้ซื้อตั้งแต่เด็กแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ย้ายบ้านไปอีกที่หนึ่งเลยครับแต่ว่าอันนี้คือกลับมาอยู่ใหม่แล้วก็เราก็จะรีโนเวทบ้านใหม่ มันก็จะสังเกตว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนบ้านในโครงการเดียวกันบ้านข้างอะไรเงี้ยเหมือนเพิ่มส่วนที่เราได้ใช้ขึ้นมาอย่างเช่นแบบห้องซ้อม
วันที่ดีวันที่มี ความสุข
แล้วก็ขึ้นบันไดไปจะมีระเบียงข้างนอกที่เอาไว้นั่งชิลกับเพื่อนได้อะไรเงี้ยครับ ตอนเด็กผมก็เป็นเด็กแบบติ๋มๆแล้วก็เล่นเกมเยอะเล่นแบบ การ์ดยูกิอะไรเงี้ยครับมันก็แบบเป็นเด็กไม่ค่อยออกกำลังกายแม่ก็ห่วงอะไรเงี้ย เหมือนก็แบบพอเราเริ่มเตะบอลเริ่มอะไรแม่ก็แบบแบบก็ดีใจแบบเขาก็เลยชอบแล้วก็พาไป academy แบบเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไปฝึก คือปกติสตั๊ดมันก็จะขายตามนักฟุตบอลดังๆอะไรเงี้ยครับมันจะมีรุ่น signature อะไรของเขาเวลาเราได้รองเท้ามาแล้วก็แบบจินตนาการเลยที่เราเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้อะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็มันจะมีช่วงที่แบบกาก้าอะไรเงี้ยดังๆเงี้ยเราก็แบบไปซื้อรองเท้ามาแล้วก็แบบ ก็ใส่แล้วก็จินตนาการเนี่ยเราแบบเท่สุดอะไรเงี้ยเก่งสุดอะไรเงี้ย ก็จะมีบางอันที่แบบได้มาเป็นแบบโอกาสพิเศษอะไรเงี้ยครับผมอันนี้ก็ตอนนั้นผมไปถ่ายโฆษณาแล้วก็ ไปถ่ายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมมีนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาถ่ายด้วยอะไรเงี้ยครับผมอันนี้ของเป็นฟานเพอร์ซี่นะครับใช่ซึ่งวันนั้นที่ไปถ่ายเนี่ยมาหลายคนแต่ว่าฟานเพอร์ซี่ไม่ได้มาเหมือนป่วยอะไรสักอย่างเงี้ยครับผมก็พูดภาษาอังกฤษงูปลาเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันเขาคงสงสารอ่ะก็เลยแบบ ให้รองเท้ามันไปแล้วกันมันจะได้หยุดพูดอะไรเงี้ย
แต่มันแค่เด็กน้อยที่แสนยอเย้ยเวลาเจอ
นี่ก็จะเป็นตัวแบบ เหมือนทำย้อนยุคอะไรเงี้ยผมจะเป็นคนที่ชอบรองเท้าที่มันแบบย้อนยุคนิดนึงพวกที่มันแบบเหมือนเราเคยอยากได้แบบตอนเด็กๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แบบเหมือนไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อแล้วมันก็ไม่มีขายแล้วเขาจะทำแบบเขาเรียกว่าเหมือนเป็นรีชูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นของเบคแฮมอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ตอนนั้นทำงานกับทาง Adidas เขาก็ให้มาอย่างเงี้ยครับผมเป็นปุ่มเหล็กก็จะหายากหน่อยในไทยอะไรเงี้ยครับ แล้วจะมีอันนี้แบบว่าที่เป็นแบบ คู่ที่เราชอบนะแต่ว่าก็แบบ ก็จะใส่แบบค่อนข้างต้องเล่นดีนิดนึงต้องมั่นใจว่าวันนั้นจะเล่นดีเพราะว่าไม่งั้นเราใส่แบบอะไรแบบทองแบบเด่นๆไปอย่างเงี้ยแล้วเราแบบเล่นห่วยเงี้ยก็คืออายอายอายใช่เพราะคนจะคาดหวังเยอะว่าโหรองเท้าขนาดนี้มึงต้องเก่งแน่นอนอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับวันไหนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมไม่ค่อยฟิตเนี่ยผมจะเลือกรองเท้าแบบ อะไรแบบ แค่เนี้ยแล้วก็จะแบบคนก็จะไม่ค่อยคาดหวังกับเราไงก็จะรู้สึกว่าแบบไอ้นี่มันก็คงไม่เก่งหรอกแต่ว่าบังเอิญแบบจังหวะมันได้บอลเข้าเท้าพอดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเลือกรองเท้าไปเตะแต่ละวันเนี่ยต้องดูความฟิตตัวเองด้วยต้องดูความมั่นใจด้วยครับ ผมเตะฟุตบอลนี่ก็แบบประมาณป.4 ป.5 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะมีช่วงที่เพื่อนชวนไปเรียน กีตาร์อะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณม.1 อะไรเงี้ยนะ เสร็จปุ๊บก็ตอนแรกก็ยังไม่ค่อยแบบชอบอะไรเท่าไหร่นะแต่ก็เหมือนก็ตามเพื่อนไปเรียนมันเริ่มสนุกเริ่มมารู้สึกว่าเราอยากเล่นตอนที่ประมาณม.2 อะไรเงี้ยครับเพราะว่าคือช่วงม.1 เราก็จะเห็นเพื่อนเริ่มตั้งวงแล้วก็รู้สึกว่าอยากเล่นด้วยครั้งแรกที่ผมแบบรู้สึกว่าเฮ้ยผมได้ไปเล่นกับวงแบบเหมือนเราเล่นไปพร้อมๆกันกับเพื่อนมันจะมีท่อนที่มันแบบเล่นไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย เฮ้ยมันแบบว่ะแล้วยุคนั้นคือ ใครเล่นเหมือนอะคือเก่งไงใครแบบแกะเพลงได้เหมือนแบบโซโล่เหมือนเป๊ะอะไรเงี้ยนั่นคือแบบมึงคือเทพเลยอะไรเงี้ยในตอนเด็กมันคิดกันอย่างนั้นอะไรเงี้ยทำให้เรายิ่งแบบ เฮ้ยวงเราต้องเล่นให้เหมือนเว้ยอะไรเงี้ย ก็จริงๆวงที่ทำอยู่ตอนเนี้ยก็เป็นแบบเพื่อนๆที่เรารู้จักกันแบบตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยครับเราอยากให้คนเห็นในมุมว่าแบบเฮ้ยเรา พิสูจน์ฝีมือทางด้านดนตรีอะไรเงี้ยเราก็อยากให้คนเห็นอีกมุมหนึ่งของเราเหมือนกันเพราะว่า เราก็อยากที่จะเล่นกีตาร์เหมือนมันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ผมรู้สึกว่า เวลาขึ้นบนเวทีแล้วเราแบบอยู่กับเครื่องดนตรีเรารู้สึก enjoy มากกว่าไม่ยังไงไม่รู้เหมือนกันอธิบายไม่ถูกครับก็เลยมาแบบรวมกันรวมวงกันทำต่อให้หลังจากนี้เราจะแบบไปทำกับโปรดิวเซอร์หรือไปทำกับค่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ในอนาคตเนี้ยแต่ว่านี่จะเป็น EP ที่แบบเป็นตัวเราเองที่สุดอะไรเงี้ย
พี่โคตรเท่เลยวะพี่โคตรโดนเลยวะพี่โคตรเจ๋งพี่โคตร cool พี่โคตรเท่เลยวะไอ้จะคูลแบบพี่
เหมือนเรารู้สึกอะไรเราก็เล่นเรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้เราแบบของขึ้นเรามันจังเลยวะเราก็แบบมันก็เราก็ปลดปล่อยหรือเราโกรธอะไรเงี้ยเราก็ใส่เข้าไปกับดนตรีมันก็จะเป็นดนตรีแบบหนึ่งพอวันไหนเรารู้สึกหม่นๆอะไรเงี้ยเราก็ใส่ไปกับดนตรีมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งวันไหนเรารู้สึกแบบ สงสัยคือบางทีแบบไอความรู้สึกที่มันดูเหมือนแบบเป็นนามธรรมดูเหมือนนิดๆหน่อยๆแบบเฉดมันแค่แบบบางๆเปลี่ยนนิดเดียวอะไรเงี้ยแต่ผมว่าดนตรีมันเปลี่ยนตามด้วยนะตามอารมณ์อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แบบผมไม่รู้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องทฤษฎีครับแต่ผมก็จะรู้สึกว่า ถ้าแบบจับความรู้สึกอะไรได้แล้วมันแบบมันชัดขึ้นมานิดนึงอ่ะทำเลยออกมาเป็นอะไรก็ได้มันก็ เป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ครับ ผมคิดว่าจริงๆมันแทบจะเหมือนกันเลยแค่แบบมันอาจจะใช้เครื่องมือคนละแบบเท่านั้นเองเครื่องมือของการแสดงคือการ improvise แบบร่างกายเราเองอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบการเล่นดนตรีมันก็อาจจะมีเรื่องของเขาเรียกอะไรอะการใช้เครื่องการใช้แบบทักษะที่จะต้องแบบฝึกฝนซึ่งจริงๆการแสดงก็พอๆกันแหละแต่ว่าสำหรับผมผมอาจจะทำการแสดงมานานกว่าผมก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะง่ายกว่า พอพูดถึงดนตรีมันก็เราอาจจะยังต้องคิดอยู่เหมือนมันยังเป็นภาษาที่สองสำหรับผมอธิบายง่ายๆมันไม่ใช่แบบเกิดมาปุ๊บแล้วเราพูดได้เลยอะไรเงี้ย มันอาจจะต้องคิดไปเล่นไปบางทีอะไรเงี้ย คือปกติผมแบบเป็นคนไม่ซื้อกีตาร์แพง ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าถ้าตัวไหนเกินแสนนี่ก็จะแบบเอ้ยไม่เอาดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าออกไปเล่นอย่างตัวนี้ก็ ตอนนั้นไปที่ฮ่องกงอะไรเงี้ยครับผมไปย้อมใจที่ฮ่องกงแล้วก็เผอิญว่าไปกับถูกคนซะด้วยไปพี่ฟองเบียร์อะไรเงี้ยครับผม เขาก็จะมีร้านแบบกึ่งๆว่าอาจจะมีมือสองซะเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเป็นของแบบ high-end ทั้งนั้นเลยก็จะเป็นพวก Masterbuilt เป็นพวก limited อะไรก็เต็มไปหมดอะไรเงี้ยผมก็แบบโอ้สวยดีนะครับพี่คือเราเข้าร้านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าตัวที่ถูกสุดในร้านกูก็ไม่ซื้ออยู่ดีอ่ะเพราะว่ามันก็แบบแพงอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปเนี่ยก็จะมีตัวที่แบบลองกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าลองกันสนุกเลยพี่ฟองเบียร์ก็บอกว่าเฮ้ย กูไม่เคยเจอ Strat ตัวไหนเสียงดีขนาดนี้มาก่อนด้วยความที่ผมไม่เล่น Strat อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็แบบเอ้ยพี่ซื้อเลย ว่ามันไม่เหมาะกับกูเหมาะกับมึงมากกว่าโอ้โห คนเดียวไม่พอมีพี่เอ็มไปด้วยพี่เอมมี่SGF ครับตอนนั้นก็เขาก็บอกว่าเฮ้ยกูเล่นกลองนะ กูปกติฟังกีตาร์กูฟังไม่ค่อยออกหรอกกูไม่ค่อยสนใจแต่ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยฟังแล้วแบบไม่เหมือนใครจริงว่ะมันแบบมึงไปเล่นแบบที่ไหนก็ได้อะคนแบบเล่นกับเพลงอะไรก็ได้อะมันได้หมดเลยเว้ยมึงเล่นเมทัลมึงเล่น Strat ตรงนี้มึงยังได้เลยอ่ะแบบผมแบบเฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะพอฟังไปฟังมาก็แบบเออมันดีจริงๆว่ะเออมันดีจริงๆว่ะอย่างเงี้ยก็เราก็โดนเป่ามาแบบปุ๊บแล้วก็รู้ตัวอีกทีก็คือซื้อมาก็จริงๆก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับตัวนี้แต่ว่าก็มันก็เหมือนเป็นตัวแบบให้เรารู้ว่ากีตาร์แพงมันก็ดีนะมันเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย
เธอคือความทรงจำที่มองไม่เห็น
ตอนนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะครับผมช่วงโควิดนี้นะฮะก็ปล่อยถูกๆนะครับผมติดต่อมาได้นะครับ direct มาเลย <laughs> ครับไม่ได้ขายไม่ได้ขายก็ซื้อด้วยความแบบจริงๆก็ รู้สึก ว่าวันหนึ่งคงได้ใช้แหละ ก็มีคนยืมไปอัดอะไรอย่างนี้อยู่นะก็รู้สึกว่าเป็นกีตาร์ที่ดีสุดที่ผมมีแล้วล่ะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเล่นมากไม่รู้ทำไมเหมือนกันหรือว่าเกรงใจกีตาร์เขาอะไรเงี้ยใช่ใช่ไหว้ดีครับ แต่ว่าถ้ายืมเพื่อนมาครับแต่ว่าก็ว่าจะยืมนานหน่อยอะไรเงี้ยครับ <laughs> เดี๋ยวเพื่อน ไปเรียนต่างประเทศแล้วผมก็กะว่าผมก็จะทำเนียนๆใช้ไปก่อนอะไรเงี้ยครับ เพราะเสียงดีครับจริงๆเป็นกีตาร์ของเพื่อนที่ใช้มาตั้งแต่ มัธยมแล้วครับ ก็เล่นวงเดียวกันตั้งแต่มัธยมเป็น Gibson SG ก็ ตัวนี้เล็งมาตั้งแต่สมัยที่เพื่อนแบบเล่นด้วยกันตอนนั้นแหละคือเราแบบตอนนั้นเรายังเป็นแบบกีตาร์ตัวแรกอยู่ก็ยังเป็นตัวแบบถูกๆอะไรเงี้ยครับแต่เราก็มองแบบ ในห้องซ้อมเราก็มองตลอดแบบ วันหนึ่งมันต้องเป็นของกูอะไรเงี้ยคือแบบอาจจะในมุมนั้นอาจจะแบบวันหนึ่งเราอาจจะได้ซื้อเป็นของเราอะไรเงี้ย แต่ว่า ไม่ตัวนั้นเลย กีตาร์นี่มันจะมีทั้งที่เราซื้อต้องแบบต้องใช้งานจริงๆมันเหมือนเราอยากเอามาทำเพลงแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อมาอัดบ้างอะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็แบบหน้าตาต้องถูกโฉลกด้วยหน้าตาต้องได้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเสียงก็ไว้ก่อนละกันมันคงมีวิธีทำให้มันเสียงดีแหละแบบถ้าเราเล่นดีๆกีตาร์อะไรมันก็คงเสียงดีเนาะเราก็รู้สึกอย่างนั้นไง คือแบบต่อให้แบบกีตาร์อย่างหล่อเลยแต่แบบเราเล่นมาแบบไม่ดีอย่างเงี้ยก็เสียงมันก็ห่วยอยู่ดีผมก็คิดอย่างเงี้ยนะผมก็เลยซื้อที่ลุคไปด้วยอะไรเงี้ยประมาณ 60% อะต้องเป็นเรื่องของลุคว่าถูกใจแล้วก็40ก็ค่อยว่ากันเรื่องเสียง
กว่าจะคบกัน รักกันตั้งกี่ปี บอกลาทันที
ก็ฝากทุกๆคนด้วยนะครับผมก็จะมีผลงานใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าอะไรก็ตามก็จะมีช่องทางให้ติดตามได้ก็คือเป็น IG Facebook นะครับเก้าจิรายุนะครับ search ไปแล้วก็ตอนนี้ใหม่เลยก็คือมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองกะว่าจะทำ EP อัลบั้มให้เสร็จนะครับผมในช่วง ที่มันปิดเทอมอย่างเงี้ยครับสามารถไปกด Subscribe ได้ชื่อเก้าจิรายุเหมือนกันเป็นภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมี เป็นซิงเกิลใหม่นะครับผมจาก EP แรก ในชีวิตของวง Bad Baboon นะครับก็ เป็นวงที่ผมทำกับเพื่อนนะก็ ฝากด้วยก็ซึ่งเดี๋ยวก็จะเล่นให้ฟังที่นี่แบบเป็นที่แรกด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆเพลงยังไม่ปล่อยเป็นทางการเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ One Day with กับผมเนี่ยนะฮะก็ ไว้ติดตามกันใน EP ต่อไป ซึ่งก็จะมีเพลงมาเล่นให้ฟังด้วยนะครับ เป็นเพลงอะไรก็ อย่าลืมติดตามกันด้วย
Just แม่แปลว่าใช่ค่ะแม่ Just แม่แปลว่าใช่ค่ะแม่ถูกต้องใช่เลยครับผมค่ะแม่